อะไรของมึงเนี่ยตกใจหมด
แหมทำเป็นตกใจ
ว่าแต่มึงเนี่ยหายมาไหนมา
กูไปเข้าห้องน้ำมาขากลับกูได้ยินน้องคุยกันสนุกสนุกกูเลยหยุดฟัง
เลยนะมึงอ่ะ
ว่าแต่มันเรื่องอะไรอ่ะ
เออ นั่นดิ
คืองี้มึงรู้บันไดชั้นสี่ตึกห้าปะวะ
ไม่อ่ะ
เรียนที่นี่มันจนจะจบอยู่แล้วกูยังไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย
อย่าว่าแต่เรื่องแบบนี้เลยชื่อครูในโรงเรียนมึงจำกันได้หมดยังเหอะ
แล้วว่าแต่บันไดนั้นทำไมหรอ
เออนั่นดิพวกเราก็เคยไปเรียนตึกนั้นแล้วเดินขึ้นลงก็ออกจะบ่อยไม่เห็นมีอะไรเลย
คืองี้กูได้ยินพวกนั้นน่ะมันพูดว่า บันไดชั้นสี่ตึกห้าเวลาสองทุ่มหนึ่งสามทุ่มทุกวันน่ะมันจะเปลี่ยนที่ตลอดเลยบางคนเดินขึ้นไปแล้ว กลับลงมาก็เปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งแต่บางคนเดินขึ้นไปแล้วไม่ได้ลงกลับมาอีกเลย
มันก็แค่เรื่องเล่าเปล่าวะมึงมันน่าเชื่อถือได้ที่ไหนพวกนั้นอาจจะหลอกมึงก็ได้
แต่ถ้าสมมติมันเป็นจริงล่ะ
โหกว่าจะมา
sorry พอดีว่าไปส่งงานครูมา
แล้วที่ว่ามันเป็นเรื่องจริงอะยังไงเหรอ
ก็ไม่ถึงเรื่องบันไดนั่นไง
โอ้กูว่าไม่มีอะไรหรอก มึงสี่โมงแล้วกลับบ้าน ไปไปกลับบ้านแล้ว
มากลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยพวกมึงพรุ่งนี้อย่าลืมมาทำงานกลุ่มกันด้วยนะ
เน่
พูดอะไรของมันวะ เฮ้ยพวกมึงเราลองมาตึกนั้นกันไหม
ตึกไหนแล้วไปทำอะไร
ดูบันไดที่น้องเขาเล่ากันไงเมื่อวานอะ
ไม่เอาอ่ะกูกลัวถ้ามึงอยากขึ้นมึงก็ไปดูคนเดียวสิ
เออใช่เดี๋ยวพวกกูรอตรงนี้แหละ
เออแต่กูก็อยากรู้อ่ะมึงขึ้นกันไปเถอะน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 ะเราขึ้นกันไปเถอะนะ
เฮ้ยไปเปล่าแป๊บเดียวเอง ไปดิ
ใช่ไปกันเยอะๆอ่ะไม่น่ากลัวหรอกอีกอย่างตอนเนี้ยมันยังไม่มืดเลยนะ
เออเออ
เฮ้ยจะว่าไปก็ไม่เคยเรียนเป็นอย่างนี้นี่ว่า
เออวะจริงด้วย
ชั้นนี้เงียบมากเลยนะเนี่ย
เออน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้
นั่นดิกลับมาพวกมึง
เออกลับไม่ได้
มึงรู้สึกขนลุกเหมือนกูปะ
เออรู้สึกบรรยากาศแปลกๆไงไม่รู้อะลุกว่ะ
ใกล้จะเย็นแล้ว อีกอย่างนะ ช่วงนี้เนี่ยใกล้ฤดูหนาวแล้วด้วย อากาศมันเลยเย็น
กรมอุตุบอกว่าปีนี้ฤดูหนาวมาไวด้วย
พวกพี่มาทำอะไรกัน
คือพวกพี่แค่มาเดินเล่นอะ
หัวเราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
เอ้า พวกหนูมาทำอะไรกันเนี่ยน้ากำลังจะปิดอาคารอยู่พอดีเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เอ้ามีอะไรเดี๋ยวหนู
ข้างบนยังมีเด็กอยู่อีกคนนึงนะคะ
ใช่ค่ะ แถมยังใส่ชุดนักเรียนด้วย ดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
แปลกจริง คนอะไรใส่ชุดนักเรียนมาในวันหยุด
คิดว่าพวกหนูคงเรียนหนักไปแหละตั้งแต่เช้านะยังไม่เคยเห็นใครเลย
พวกหนูเห็นจริงๆนะคะ
น้าก็พูดจริงเหมือนกัน พวกหนูรีบกลับเถอะเรื่องบางเรื่องพวกหนูก็ไม่ควรรู้ดีกว่า
กลับกันเถอะ
<laughs>
กันหนังสั้นบทเรื่องนี้ค่ะ
ไม่ตื่นเต้นเลยเพราะว่าด่ากันสนุกมาแบบเอ้าโอ้โอ้โอ้เลยด่ากันสนุกมาด่ากันสนุกมา
รอติดตามไหมคะ
ต้องดูต้องดู
มึงรู้สึกขนลุกเหมือนกูปะ เดี๋ยวก่อนมึงไอ้นนท์ทำนักตลก
เออเออ เออเออ แต่พวกมึงเห็นจริงๆนะคะ
เรื่องบางเรื่องพวกหนู อะไรวะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม
ว่าแต่มึงเนี่ยหายมาไหนมา
มา เริ่ม
เสลอนะมึงอ่ะ
อืม นะคะมาถ่ายเบื้องหลังหนังสั้นกันนะคะนี่คือกองที่สองของเรานะคะเดี๋ยวโอโมให้ดูเบื้องหลังอีกทีหนึ่งนะคะเอาไม่นะเอาไม่นะ
ใครก็ถ่ายรูปถ่ายรูปแบบนี้
แป๊บหนึ่งเนี่ยกูถ่ายเบื้องหลังอยู่แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ เออประมาณนี้แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสอง
มันยังมีเด็กอยู่อีกคนหนึ่งนะคะ
คงคิดว่าพวกหนูคงเรียนหนักไปแหละ ตั้งแต่เช้ามายังไม่เคยเห็นใครใครรู้เรื่องเลย นาคิดว่าพวกหนู กูเป็นไรอ่ะ
อ่ะอยู่นิ่งๆพูดใหม่โอเคทุกคนทำนะมองมาหนึ่งสองสาม
นาคิดว่าพวกหนูคงเรียนหนักไปแหละตั้งแต่เช้านะยังไม่เคยเห็นใคร พวกหนูรีบกลับเถอะเรื่องบางเรื่องพวกหนูก็ไม่ควรรู้จะจะดีกว่า
ถ่ายโปสเตอร์นะคะโดยสันใจนะคะอันนี้คือการคิดท่าทางของผีนะคะ
ไม่มันไกลไป
อุ้ย
อุ้ย คนยีว่าคนดูเขารัวๆเลยอ่ะ
อุ้ยมันเหนียวมากเลยอ่ะทำไมวะ
ไม่ทันแล้ว
สักเอ้ยสัก
สักผม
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 สักออกปะวะ
หนูติดตามพี่แล้วค่ะ
กาวติดหน้าพี่แล้วครับ
กาวติดหน้าพี่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
ใช้ใช้กาวแต่งหน้าผีค่ะแต่งหน้าผีให้หน้าเละๆพี่ทำอะไรครับแต่งหน้าผีครับน้องก็สงสัยไงแบบขอบตาดำยังไม่ได้นอนคอยจังงับ
โรงเรียนหยุดนะแต่ว่ามาทำหนังสั้น
มาทำหนังสั้นส่งงานกลุ่มค่ะวันนี้พี่พี่ไม่มีเรียนค่ะ แค่มีทำงานกลุ่มส่งอาจารย์ ถ่ายหนังสั้น
ตึ้งตึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวกูล้างก่อน
ไม่ยังไม่ถ่ายให้เพื่อนมันทำเขาเข้าใจก่อนบทมันยาว หนึ่งสอง สาม
ทีนี้กูได้ยินพวกนั้นน่ะมันพูดว่า บันไดชั้นสี่ตึกห้าเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มทุกวันน่ะมันจะเปลี่ยนที่ตลอดเลย
บางคนขึ้นไปก็ไม่เคยได้กลับลงมาอีกเลย